Get Ahead Podcast เรื่องเล่าในเป๋าตังค์ สวัสดีครับ พบกับรายการเรื่องเล่าในเป๋าตังค์ เรื่องเล่าเล็กๆ ที่มีส่วนช่วยให้กระเป๋าสตางค์ของคุณใบใหญ่ขึ้นได้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนบ้างนะครับ ก็ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจะขอหยิบมาเล่าในวันนี้นะครับ อาจจะพอที่จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกการลงทุนของเพื่อนๆหลายๆคนได้ครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ Active Investment Passive Investment แล้วก็ตลาดที่มีประสิทธิภาพนะครับ เชื่อไหมครับว่า 2 สไตล์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Active หรือว่า Passive Investment เนี่ยมันเป็นสไตล์ของการลงทุนที่ถกเถียงกันไม่รู้จบครับ เหมือนกับประเด็นเรื่องไก่กับไข่อะไรจะเกิดก่อนกันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีทฤษฎีมารองรับเหตุการณ์นี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราอาจจะต้องมาเข้าใจกันก่อน ว่าการลงทุนแบบ Active หรือว่าการลงทุนแบบ Passive เนี่ยมันเป็นยังไง อยากให้มองภาพอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นการลงทุนแบบ Active เนี่ยนึกภาพเหมือนนักลงทุนที่เวลาจะตัดสินใจซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งนะครับ จะต้องวิเคราะห์งบการเงินแบบหนักหน่วงเลยนะครับ เอางบเอารายการประจำปีมาเปิดดู วิ่งหาบรรดาผู้บริหาร CEO ต่างๆนะครับ แล้วก็พอได้ข้อมูลปุ๊บเนี่ย เวลาที่จะตัดสินใจซื้ออะไรนะครับ ก็ต้องรอให้ราคามันร่วงลงมาเยอะนะครับ บางคนอาจจะต้องตีเส้นกราฟนะครับ ดูกันแบบละเอียดมากเป็นรายวันกันเลยทีเดียว กลับกันบ้าง ถ้าเรามาพูดถึงนักลงทุนสไตล์ Passive นะครับ เขาก็อาจจะเลือกที่ไม่ได้เน้นทำการบ้านอะไรเยอะนะครับ อาจจะดูแค่เรื่องของ โอเค มันไปได้ มีความเป็นไปได้ในอนาคตนะครับ แล้วก็ซื้อไปตามเขานะครับ แล้วก็ถือกันไปยาวๆ รอรับเรื่องของปันผลนะครับ เวลามีเรื่องของข่าวร้ายอะไรก็ไม่ได้ขายนะครับ หรือว่าเวลาที่ราคามันขึ้นไปเยอะก็ถือมันไปอย่างนั้นนะฮะ นึกภาพมันก็จะเป็นสไตล์การลงทุนแบบเชิงรับนิดนึง อันเนี้ยมันก็จะเป็นสไตล์แบบ passive investment แน่นอนครับว่าถามว่าทำไมสไตล์การลงทุนแบบ active investment เนี่ยถึงมีนะครับ ก็คิดง่ายๆอย่างนี้ครับ คือการที่เราเนี่ยใส่แรงเข้าไปมากขึ้นนะครับ เราก็ต้องคาดหวังกำไรที่เขาเรียกว่า abnormal profit ก็คือพูดง่ายๆคือคนที่ลงแบบ active ก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วว่าเฮ้ยฉันขยันกว่าคนแบบ passive นะยังไงฉันก็ควรจะต้องได้รับรางวัลนั้นกลับมา ก็คือทำงานหนักๆ แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมา พยายามหาความได้เปรียบอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองได้เปรียบในการลงทุนนะครับ พวกเนี่ย active investment ทำหมดเพื่อที่ต้องการ abnormal profit และคำถามคืออ้าว แล้วถ้าลงทุนแบบ Passive เนี่ย มันจะได้กำไรไหมนะครับคำตอบก็คือมันจะได้นะครับ เพียงแต่ว่าความคาดหวังเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เท่ากับ Passive Investment ก็หลักๆอาจจะเป็นมองเรื่องของ ผลกำไรของตัวธุรกิจที่เข้าไปซื้อเป็นหลักนะครับ อาจจะไม่ได้มองว่าโอ้โหต้องไปซื้อช่วงถูกๆมากๆ หรือว่าเวลาขายก็ต้องขายแพงมากๆ ตอนที่แบบราคามันไล่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไม่ได้เป็นสไตล์แบบนั้นสำหรับนักลงทุนแบบ Passive นะครับ แน่นอน การลงทุนแบบ Active เนี่ยมันก็จะต้องมีกิจกรรมหลายๆอย่างใช่ไหมครับที่จะสร้างความได้เปรียบขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิค การวิเคราะห์ทางด้านปัจจัยพื้นฐานนะครับ หรือแม้แต่การวิ่งหาข้อมูลที่จะเหมือนกับว่าเป็น Inside Information อันเนี้ยมันก็เป็นสไตล์แบบ Active ที่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือ โอเคพอมีนักลงทุนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยสำคัญเลย เขาเรียกว่าความมีประสิทธิภาพของตลาดนะครับ ความมีประสิทธิภาพของตลาดมันคืออะไร อยากจะเล่าอย่างนี้ครับ ตัวของทฤษฎีเนี่ย ถูกคิดค้นนะครับ หรือว่าถูกหยิบยกมาพูดเนี่ยโดยยูจีนฟาร์มานะครับ ซึ่งเป็นคนที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์เลยทีเดียว คือเขาบอกว่าตลาดที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันคือตลาดที่ ราคาของหลักทรัพย์ สะท้อนข้อมูลต่างๆ ได้หมดทุกๆปัจจัยเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ดูเป็นเหตุเป็นผล ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fully quickly rationally นะครับ ซึ่งถ้าตลาดมันเป็นแบบเนี้ย มันคือตลาดที่มีประสิทธิภาพ ลองนึกภาพง่ายๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าเป็นตลาดหุ้นนะครับ สมมุติว่า มันมีข่าวว่า ตัว หุ้น A เนี่ย สามารถที่จะทำกำไรได้เยอะกว่าที่คาด พอถ้ามีข่าวเงี้ยมาปุ๊บเนี่ย ราคามันจะต้องรีบวิ่งปึ๊บขึ้นไปนะครับ ปรับขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับ ทุกคนก็จะแห่เข้าไปซื้อกันอย่างรวดเร็ว จนสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวของราคาเนี่ย มันก็จะสะท้อนความเป็นจริงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นึกภาพเหมือนพอแบบราคาตัวของข้อมูลออกปุ๊บนะครับ แล้วเราก็กระพริบตาประมาณ 2-3 ทีนะครับ ราคาเนี่ยคือสะท้อนความเป็นจริงไปหมดแล้ว แสดงว่าใครที่จะเข้ามาซื้อหลังจากเนี่ย ก็คือจะได้ซื้อหุ้นนะ เขาเรียกว่าณราคาที่มันควรจะเป็นละ ไม่ได้ซื้อของถูกอีกต่อไป นะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ซื้อแพงต่อไปแหละ มันก็สะท้อนภาพความเป็นจริง หรือกลับกัน ถ้าเกิดบอกว่าหุ้นตัวเนี่ย มีข่าวว่า โอ้โห จะเกิดการขาดทุนนะครับ มีการประกาศงบออกมาขาดทุน เนี่ย ตัวของข้อมูลเนี่ย มันก็จะวิ่งสะท้อนไปที่ราคาหุ้นทันที ราคามันก็จะร่วงลงมาทันที หลังจากที่มีการประกาศข่าวอย่างรวดเร็ว กระพริบพริบตาเดียวนั่นแหละ ใครที่ หวังว่า เฮ้ย ราคามันจะขึ้นนะ มันจะไม่ขึ้นละ ราคามันก็จะร่วงลงอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันจะสะท้อนข้อมูลใหม่ที่เข้ามา แล้วเดี๋ยวพอวันดีคืนดี มันมีข้อมูลมีข่าวดีกับธุรกิจตัวนี้อีก ราคามันก็จะวิ่งขึ้นมาอีกนะครับ อันเนี้ยคือภาพของตลาดที่มีประสิทธิภาพ แต่แน่นอนครับ ความมีประสิทธิภาพของตลาดเนี่ย มันก็เขาเรียกว่ามีอยู่ด้วยกัน 3 ระดับนะครับ แล้วก็มันก็จะมีปัจจัยด้วยที่จะดูว่าตลาดที่มันมีประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โดยหลักๆเนี่ย ถ้าเราจะดูว่าตลาดมีประสิทธิภาพเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน 4 ปัจจัยนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมในการซื้อขายหรือว่าการได้ข้อมูลมาเนี่ย มันต้องมีค่าธรรมเนียมที่ถูกๆ เพราะบางทีถ้าแพงเกินไปมันก็ไม่ได้จูงใจให้คนเข้าไปซื้อเข้าไปขายใช่ไหมครับ อย่างที่2ก็คือจำนวนคนที่อยู่ในตลาด ต้องมีเยอะมากพอหรือต้องมียิ่งมียิ่งเยอะยิ่งดี ครับเพราะว่าอะไรเพราะการที่มีจำนวนคนเยอะมันก็เหมือนกับว่า มีคนพร้อมที่จะซื้อจะขายตัวของหลักทรัพย์นั้นตลอดเวลานะครับ อย่างที่3ก็คือ อุปสรรคในการซื้อขายเนี่ยต้องไม่มีหรือมีให้น้อยที่สุดนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ การห้าม short sell คำว่า short sell คืออะไร short sell ก็คือการยืมหุ้นมาขายนะครับ คือถ้า เขาเนี่ยมัน short sell ไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบางทีคนที่เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ย เวลามีข่าวร้ายบางทีเขาบอกเขาก็ไม่ยอมขายนะครับซึ่งพอเขาไม่ยอมขายมีข่าวร้ายแต่ไม่ยอมขายราคาก็ไม่ปรับตัวลงใช่ไหมครับอย่างเงี้ยมันก็ไม่สะท้อนความเป็นจริงแล้วตลาดก็ไม่มีประสิทธิภาพ ดังนั้นมันก็ต้องเปิดให้มีการ short sell เพื่อที่ว่าเฮ้ยถ้าราคามันร่วงจริงเนี่ยคนต้องสามารถแบบแห่ยืมหุ้นยืมอะไรมาขายได้เพื่อให้ราคามันร่วงให้มันสะท้อนความเป็นจริง แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของข้อมูลที่มีในตลาดเนี่ย มันก็ต้องมีมากอย่างเพียงพอนะหรือมียิ่งมากยิ่งดีแหละที่จะเป็นข้อมูลประกอบต่างๆให้กับบรรดานักลงทุนเนี่ยมีเอาไว้ใช้ในการที่จะตัดสินใจลงทุนได้ พอมีปัจจัย4ปัจจัยเนี่ยมันก็จะประกอบขึ้นมาแล้วก็ประกอบขึ้นมาเป็นฟอร์มว่า ตัวของตลาดที่เราเห็นกันนะไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศหรือในตลาดสินทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยลองดูว่ามันจะมีลักษณะหรือพฤติกรรมอย่างนี้หรือเปล่านะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน3ระดับตามทฤษฎีที่ยกมา อย่างแรกเนี่ย เขาเรียกว่า weak form อย่างที่2คือ semi strong form อย่างที่3คือ strong form คือแข็งแรงสุดเลยนะครับ คำว่า weak form เนี่ย เราแปลง่ายๆก็คือในตลาดเนี่ยไม่มีใครสามารถสร้างความได้เปรียบในการลงทุนได้โดยใช้ข้อมูลทางเทคนิค ข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยมันคือข้อมูลที่มีต้นทุนในการได้มาที่ถูกที่สุดนะครับ คืออะไร คือราคา คือตัวที่เป็น volume นะครับหรือว่าปริมาณในการซื้อขาย 2 อันเนี่ย เป็นตัวที่มีต้นทุนในการได้มา ต่ำที่สุดนะครับซึ่งเขาก็จะใช้สิ่งเหล่านี้ ที่มีขึ้นในอดีตมาทำนายหรือว่ามาใช้ในการพยากรณ์หรือดูทิศทางหรือดูอะไรก็แล้วแต่ ของหุ้นนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าตลาดที่มันมีประสิทธิภาพแบบ weak form เนี่ย เทคนิคจะใช้ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เวลาที่เรามาทำนายเนี่ย ทุกคนใช้เทคนิคเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ เพราะเราบอกไปแล้วมีจำนวนคนเยอะ การเข้าถึงข้อมูลของราคา การเข้าถึงข้อมูลของ volume หรือว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ย มันทำได้หมดทุกคนเลยนะครับ มันก็ไม่มีใครที่จะสามารถสร้างความได้เปรียบได้ เพราะทุกคนคิดว่ามันจะร่วงปุ๊บ บางทีทุกคนก็จะแห่ไปซื้อ แล้วพอแห่ไปซื้อราคามันก็จะกลับขึ้นมาสู่จุดดุลยภาพ อย่างเงี้ยครับ มันก็คือไม่มีใครสามารถสร้างความได้เปรียบได้ โดยการใช้ Technical Analysis ถัดมา step ถัดมาเนี่ยก็คือเป็น Semi Strong Form แน่นอน Semi Strong Form เนี่ย Technical ใช้ไม่ได้ละ แต่มันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้ไม่ได้ ก็คือ Fundamental Analysis Fundamental Analysis ก็คือการนำเอาข้อมูลที่ เป็นข้อมูลพื้นฐานของตัวธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงบการเงินหรือว่าข่าวต่างๆ ผู้บริหารต่างๆ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่ไม่ใช่เรื่องของราคา ไม่ใช่เรื่องของ volume ในการซื้อขายนะครับ เพราะว่า 2 ส่วนนั้นมันคือ technical ใช่ไหมครับ ส่วน fundamental เนี่ย มันจะเป็นงบการเงิน เป็น business model เป็นเรื่องของผู้บริหารต่างๆ เนี่ยเขาบอกว่าข้อมูลพวกเนี้ยก็เอามาใช้ไม่ได้ เพราะว่าทุกคนเนี่ย ก็หยิบเอาข้อมูลเราเนี่ยมาใช้ประกอบการซื้อขายพร้อมๆกันทุกคนเก่งเหมือนๆกันเอามาใช้ ทุกคนก็ไม่สามารถสร้างความได้เปรียบในตลาดที่เป็น semi strong form ได้ อันเนี้ยผ่านมาแล้ว 2 อันนะครับ อันที่ 3 บอกว่า strong form strong form เนี่ย technical ก็ใช้ไม่ได้ fundamental ก็ใช้ไม่ได้ และอีกอันหนึ่งที่ใช้ไม่ได้ก็คือ ไม่มีประโยชน์ที่เราจะวิ่งหาข้อมูล insight เพราะว่าอะไร เพราะว่า ข้อมูล insight เนี่ยมันก็จะ ถูกสะท้อนเข้ามาในราคาอย่างรวดเร็วมาก จนบางทีเนี่ย ได้ข้อมูลมาเสร็จไม่สามารถสร้างความได้เปรียบได้ หรือบางทีเราบอกว่าเรามีข้อมูล Insight ในครั้งนี้โอเคเราชนะในการซื้อขายครั้งนี้ แต่ว่าครั้งถัดไปคนอื่นก็จะมีไม่ต่างจากเรา นะครับ ทุกคนก็วิ่งสามารถหาข้อมูล Insight ได้ คือจากแทนที่เราจะเป็น Insight มันก็จะกลายเป็นว่าทุกคนก็ Insight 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 เหมือนกันหมด จนเหมือนกับว่ามันก็ไม่มี Insight อีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ อันเนี้ยมันก็คือจะเป็นตลาดที่เขาเรียกว่า strong form ก็คือตัวของ Insider ไม่สามารถสร้างความได้เปรียบได้ในการซื้อขายหรือว่าสร้าง abnormal profit ไม่ได้ อันเนี้ยครับคือเรื่องของความมีประสิทธิภาพของตลาด แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่อยู่ในทฤษฎีใช่ไหมครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่อาจจะมีอยู่บ้างบางส่วน บางครั้งก็มีเยอะบางครั้งก็มีน้อยนะครับ แปรผันกันไป ดังนั้นถ้าคนที่เชื่อว่าเฮ้ยฉันสามารถที่จะฉกฉวยความได้เปรียบ หรือว่า ฉกฉวยความ ไม่มีประสิทธิภาพของตลาดในบางช่วงบางคราวเนี่ยเอามาใช้ในการซื้อขาย เอามาใช้ในการลงทุนได้ เขาก็จะ เลือกเอาสไตล์ Active มาใช้ คือพยายามหาข้อมูลทำอะไรทุกอย่างเลยนะครับ เอามาใช้ แต่บางคน ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยโอ้โหคุณทำ Active อ่ะคุณคิดว่าคุณจะชนะได้ทุกครั้งเหรอครั้งนี้คุณชนะคำถามคืออ้าวแล้วครั้งถัดไปคนที่ทำแบบ Active แบบคุณอ่ะ ก็อาจจะชนะคุณบ้างก็ได้ นะครับคนอื่นก็อาจจะชนะชนะชนะนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะ จนทบไปทบมาแล้วเนี่ยบอกว่าเป็นตายอยู่นะครับคนที่เป็น Passive เป็นตายอยู่บอกว่าเฮ้ยฉันนั่งเฉยๆของฉันเนี่ย ผลลัพธ์ไม่ได้ต่างจากพวกคุณเลยที่ทำการบ้านเยอะนะครับหาประสบการณ์ในการซื้อขายเยอะเนี่ยไม่เท่ากับอยู่เฉยๆเลยมันก็มีนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการถกเถียงหรือว่าการดีเบตกันในการลงทุนแบบ Active หรือ Passive ว่าแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะครับซึ่งแน่นอนว่าความเป็นจริงเนี่ย Active ก็ไม่ได้ชนะตลอด Passive ก็ไม่ได้ชนะตลอดนะครับขึ้นอยู่กับจริตของการลงทุนแต่ว่าทุกแบบเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่าย Passive นะครับข้อดีที่เราเห็นได้หลักๆเลยนะครับก็คือ มันอาจจะช่วยลดความผันผวนในการถือครองหลักทรัพย์ได้หรือว่าในการลงทุนได้นะเพราะว่า อย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับเราบอกว่าเราพยายามดูเทคนิคนะครับดูจังหวะซื้อขายอะไรก็แล้วแต่บางช่วงราคามันจะร่วงเราชิงขายก่อนอย่างเงี้ยนะฮะมันก็สามารถจะลดความผันผวนได้ในการลงทุนนะครับ แต่ว่ามันก็มีสิ่งที่ต้องแลกก็คือต้นทุนในการลงทุนแบบ passive มันค่อนข้างเยอะ มันต้องเหนื่อยมันต้องแลกด้วยเวลามันต้องแลกด้วยเงินใช่ไหมในการหาข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ากลับกันถ้าเป็นแบบ passive บางทีโอเค เราไม่ได้ จดจ่อดูหน้าคอมพิวเตอร์นะครับไม่ได้จดจ่อดูหน้าตารางข้อมูลตลอดเวลาแหละ แต่ว่าสิ่งเนี่ยมันก็ทำให้เรามีต้นทุนในการซื้อขายเนี่ยต่ำแต่มันก็อาจจะต้องแลกว่าบางทีการลงทุนเราอาจจะผันผวนกว่าบ้างก็มีนะครับ เนี่ยแหละครับคือความแตกต่างของการลงทุนแบบ Active หรือว่า Passive นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วบางคนล่ะครับที่บรรดาเซียนต่างๆเขามาบอกว่าเฮ้ยเขาใช้เทคนิคแบบเนี้ยนะครับแบบ Active เลยทำแล้วมันได้ผลตอบแทนดี เราจะอธิบายยังไงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ความจริงอย่างที่บอกมันก็เป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากนะครับแต่ว่ามันมีทฤษฎีหนึ่งเขาเรียกว่า survivorship bias นะครับเรานึกภาพเหมือน คนที่ชนะบางทีพูดอะไรมันก็ถูกหมดถูกไหมฮะแต่ว่าบางทีเราไม่ได้ถามคนที่แพ้นี่บางทีคนที่แพ้อาจจะใช้วิธีเหมือนกับคนที่ชนะทุกอย่างเลยก็ได้เพียงแต่ว่าในการลงทุนในตลาดมันก็แอบมีการใช้เรื่องโชคใช้เรื่องดวงเนี่ย ค่อนข้างพอสมควรบางทีเราบอกว่าเฮ้ยใช้เครื่องมือเดียวกันแต่คนนี้โชคดีไงเขาเลยบอกว่าใช้สไตล์เนี่ยชนะแต่บางทีนะครับ ถ้าเราลองกลับไปดูเราอาจจะพบว่าเฮ้ยคนใช้วิธีเนี่ย100 คนน่ะ อาจจะทำให้เกิดผู้ชนะได้แค่ไม่กี่คนก็ได้ผู้แพ้อาจจะเยอะก็ได้คืออันนี้ผมไม่ได้พาดพิงใครนะครับแต่ว่าอันเนี้ยแค่จะเล่าให้ฟังว่า เนี่ยแหละคือจุดหนึ่งที่เราอาจจะต้องตั้งข้อสังเกตในเรื่องของการลงทุนแบบสไตล์ Active นะครับ ว่าอย่าเพิ่งเชื่อใครที่มาพูด 100% อาจจะลองไปเปรียบเทียบดูกับจริตของเรามากกว่าเป็นหลักนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมเชื่อว่ามันจะได้สไตล์การลงทุนของเราเนี่ยที่เหมาะสมกว่าและทำให้เราการลงทุนแบบมีความสุขมากกว่านะครับ หรือว่าใครบางคนใช้หลักการแบบ Active ไปแล้วเนี่ยอยากจะรู้ว่ามัน work จริงไหม มันคุ้มเหนื่อยหรือเปล่านะครับ ก็แนะนำว่าลองไปวัดผลตอบแทนดูนะครับ วัดเป็นระยะระยะ แล้วเอาสิ่งที่เราทำเนี่ย ไปเทียบดูกับผลตอบแทนของตลาดว่า เฮ้ย เราชนะมันหรือเปล่า คำว่าชนะตลาดเนี่ยเขาเรียกว่า beat the market นะครับ คือถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเรา beat the market เนี่ยได้ตลอดเลยนะครับ เรา beat ตลาดได้ตลอดเลยเนี่ยแสดงว่าสไตล์เนี่ยมัน work มันเหมาะสม ผ่านมาสัก 10 ครั้งอย่างเงี้ย เราชนะสักแบบ 5 ครั้ง 6 ครั้งนะครับ ชนะเกินครึ่งขึ้นไปอย่างเงี้ย เราบอกโอเค ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกโหได้ไม่ต่างจากการลงทุนแบบ passive เลยนะครับ หรือว่าได้น้อยกว่า passive เนี่ย แสดงว่าสิ่งที่ต้องไปทำนะครับ อาจจะมี 2 แบบ แบบแรกคือปรับสไตล์ยัง active อยู่ แต่ว่าปรับเทคนิคนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเปลี่ยนเลยจาก active เป็น passive เลยนะครับ ก็จะได้ลองดูว่าสไตล์เราเนี่ยมันเหมาะสมจริงๆหรือเปล่านะครับ
สุดท้ายนะครับก็มีคำถามชวนคิดครับว่า ในตลาดการลงทุนเนี่ยที่เราเรียกว่ามีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดนะครับ แล้วเราคิดว่าตัวเราอะมีความได้เปรียบอะไรที่จะไปสู้กับบรรดาเสือสิงห์กระทิงแรดนั้นได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราคิดว่าเรามีความสามารถ เราก็อาจจะใช้วิธีการลงทุนแบบ Active Investment ได้ แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราอาจจะสู้ไม่ได้นะ การให้มืออาชีพช่วยนะครับ มีบุคลากรที่พร้อมกว่า มีเครื่องมือที่พร้อมกว่าเนี่ย ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็ได้นะครับ แต่ผมอยากจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการประสบความสำเร็จในการลงทุนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ Active หรือ Passive เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ผมเชื่อว่าอีกอันนึงที่มีความสำคัญมากกว่า ก็คือเรื่องของวินัยในการลงทุนนะครับ อันเนี้ยคือส่วนที่ผมเชื่อว่าสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในการลงทุนได้ในระยะยาวนะครับ มากกว่าเรื่องของการใช้เทคนิคแบบ Active หรือ Passive ก็ตาม ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในการลงทุนให้ประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีเนื้อหาดีๆอะไรมาเล่าหรือว่ามาแชร์ให้ฟังอีก ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ สำหรับใครที่ฟังแล้วชอบนะครับ ก็อยากให้กดไลค์กดแชร์เนื้อหานี้หรือว่ากด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube Channel ของเราได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเป็นกำลังใจในการรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ